จิตที่ส่งออกนอกเป็นสมุทัย ผลอันเกิดจากแห่งจิตส่งออกนอกเป็นทุกข์ จิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นมรรค ผลอันเกิดจากจิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นนิโรธ อันหนึ่ง ตามสภาพที่แท้จริงของจิต ย่อมส่งออกนอก เพื่อไปรับอารมณ์นั้นๆโดยธรรมชาติของมันเอง ก็แต่ว่า ถ้าจิตส่งออกนอกได้รับอารมณ์นั้นแล้ว จิตก็เกิดหวั่นไหว หรือจะเกิดกระเพื่อมไปตามอารมณ์นั้น ท่านเรียกว่าสมุทัย ผลอันเกิดจากจิตหวั่นไหว หรือกระเพื่อมไปตามอารมณ์นั้นๆมันเป็นทุกข์ แต่ถ้าหากว่าจิตส่งออกนอกได้รับอารมณ์นั้นแล้วแต่ไม่มีความหวั่นไหว หรือไม่กระเพื่อมไปตามอารมณ์นั้นๆมีสติอยู่อย่างสมบูรณ์เป็นมรรค ผลอันเกิดจากจิตไม่หวั่นไหว หรือไม่กระเพื่อมเพราะมีสติอยู่อย่างสมบูรณ์เป็นนิโรธ เพราะอริยเจ้าทั้งหลาย มีจิตไม่ส่งออกนอก จิตไม่หวั่นไหว จิตไม่กระเพื่อม เป็นวิหารธรรม จบอริยสัจสี่ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค นักปฏิบัติทั้งหลาย ทั้งฝ่ายภิกษุและฝ่ายฆราวาส ย่อมหมั่นภาคเพียรในการฝึกสติ เอาสติให้เป็นเอก เอาสติให้สมบูรณ์ เพราะสติคือยอดแห่งธรรม แม้การดำเนินชีวิตของปุถุชนคนทั่วไป ไม่ว่าจะทำการสิ่งใด หากผู้นั้นไม่มีสติ การงานเหล่านั้นย่อมเกิดการผิดพลาดได้ หากมีสติเป็นหลักมั่นในการใดๆย่อมทำการสิ่งนั้นได้อย่างเสร็จสมบูรณ์ หากผู้นั้นไม่มีสติที่มั่นคงแล้ว จิตย่อมเคลื่อนคล้อยลอยไปตามอารมณ์ตามความคิดต่างๆ ที่ท่านผู้รู้เรียกว่า เผลอหรือหลงลืมสติ บางทีสตินี้มันเผลอ มันหลงลืมไป ใช้เวลาข้ามวันข้ามคืนก็มี นักปฏิบัติ การหลงลืมสตินั้นถือว่าเป็นเรื่องอันตราย เพราะกิเลสมันคอยจดจ้องเราอยู่ตลอดเวลา เผลอสติเมื่อไหร่ ก็เสียท่าแก่มันเมื่อนั้น พระธุดงค์ทั้งสอง พระอาจารย์โชติและหลวงพี่สิน ทุกก้าวเดินที่ย่ำไปบนผืนโลก ทุกจังหวะเข้าออกของลมหายใจ มีสติกำกับอยู่ไม่เคยขาด แม้การเดินจาริกธุดงค์ เดินทางไกลด้วยทางเท้า มันจะประสบพบเจอกับอุปสรรคอะไรมากมาย แต่จิตของทั้งสองท่านก็มั่นคงไม่หวั่นไหว เพราะทั้งสองท่านเคยผ่านความยากลำบาก ความเป็นความตายมาแล้วนักต่อนัก ไม่ว่าจะเจออุปสรรคขวากหนามอะไร จิตใจของพวกท่านก็นิ่งเฉย ไม่ปล่อยให้มันเคลื่อนไป ไปเสวยอารมณ์จนมันเป็นทุกข์ เมื่อมันเป็นทุกข์แล้ว มันก็เศร้าหมอง ทุกข์มันเป็นสิ่ง เป็นสถานที่ที่ไม่ควรให้จิตให้ใจไปอยู่ไปอาศัย เพราะมันไม่มีประโยชน์อะไร นอกเสียจากความเร่าร้อน หากจิตสักว่ารู้ อารมณ์ก็รู้ทัน ธรรมชาติของจิตของบุคคลทั่วไป มักฟุ้งซ่านหลงไปตามอารมณ์นั้นบ้าง อารมณ์นี้บ้าง โดยไม่รู้เท่าทัน จึงต้องหัดรู้อารมณ์อันเดียวก่อน พอจิตเคลื่อนจากอารมณ์นั้นก็ให้รู้ทัน ด้วยวิธีนี้เอง ในเวลาไม่นาน ผู้ปฏิบัติก็เริ่มจะรู้ทันจิตที่ส่งสายไปตามอารมณ์ต่างๆ พอรู้ทัน จิตก็หยุดส่งสาย แล้วตั้งมั่นอยู่โดยไม่ได้บังคับ มันเป็นไปอย่างอัตโนมัติ ถัดจากนั้น เมื่อมีอารมณ์ใดปรากฏ จิตก็รู้ทัน โดยสักว่ารู้ คือไม่ได้เข้าไปแทรกแซง หรือหลงและไหลไปตามอารมณ์นั้น อารมณ์ก็อยู่ส่วนอารมณ์ จิตก็อยู่ส่วนจิต เมื่อจิตไม่เสวยอารมณ์ ทุกข์ก็ไม่เกิด
การดำเนินไปของพระธุดงค์ทั้งสองก็เป็นไปอย่างนั้น ในความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากที่พระอาจารย์โชติและหลวงพี่ศิลป์ได้ไปกราบนมัสการพระอาจารย์วัน หรือหลวงปู่วันอุตโม ที่วัดถ้ำพวง หรือวัดอภัยดำรงธรรม ที่ภูผาเหล็ก ได้มีโอกาสฟังธรรมจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เป็นเวลาถึงสามวัน หลังจากนั้นก็ได้กราบลาท่านเดินจาริกธุดงค์ไปตามวิถีของตน เดินทางมุ่งหน้าขึ้นสู่ทางภาคเหนือ วันเวลาผ่านไปได้ปีกว่าๆก็ได้ยินข่าวว่าพระอาจารย์วันอุตโมท่านได้มรณภาพแล้ว เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบ ในตอนนั้นหลวงปู่วันท่านมีอายุได้ ห้าสิบเจ็ด ปี พอมาถึงตอนนี้แอดมินขอหยิบยกเรื่องราวของหลวงปู่วันโดยย่อ มาเล่าให้ฟังนะครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังบางท่านก็คงจะเคยได้ยินได้ฟังก็เคยได้ทราบแล้วในเรื่องราวประวัติของท่าน แต่บางท่านก็อาจจะไม่เคยได้ยินได้ฟัง แอดมินจึงถือโอกาสคั่นกลางเพื่อเล่าเรื่องราวประวัติโดยย่อของท่านนะครับพอได้ประดับความรู้ว่าเมืองไทยเรายังมีพระอริยสงฆ์สายปฏิบัติมีอยู่มากมายหลายท่าน ทั้งท่านที่ได้ล่วงลับไปแล้วและอีกหลายท่านที่ยังคงดำรงธาตุขันธ์อยู่ สั่งสอนญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาให้มีดวงตาเห็นธรรมเห็นถูกต้องในทางแห่งมรรค และยังมีพระอริยสงฆ์อีกหลายท่านที่ยังคงหลีกเร้นเดินจาริกธุดงค์อยู่ในดงในป่า แผ่นดินนี้ยังไม่สิ้นพระอริยะ สมญานามว่าแผ่นดินสุวรรณภูมิดินแดนแห่งแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง เป็นดินแดนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเคยเสด็จมาแล้ว และได้ประทับรอยพระพุทธบาทไว้หลายแห่ง ทั้งพระเถระผู้ใหญ่อย่างพระมหากัสสปะ ท่านก็เคยจาริกธุดงค์มายังดินแดนสุวรรณภูมิ นำพระบรมสารีริกธาตุมาประดิษฐานไว้ที่พระธาตุพนม และยังมีพระธรรมทูตตั้งแต่สมัยพุทธกาลในสมัยของพระเจ้าอโศกมหาราชมาเผยแผ่พุทธศาสนาณดินแดนสุวรรณภูมิแห่งนี้ก็มีอยู่หลายรูปหลายองค์ และท่านเหล่านั้นก็ยังคงดำรงธาตุขันธ์อยู่ตราบเท่าทุกวันนี้เพื่อดำรงพระพุทธศาสนาให้คงอยู่ได้ถึง ห้าพัน ปี อย่างเช่นหลวงปู่ใหญ่เทพโลกอุดร เรื่องราวของท่านจะเป็นอย่างไรมาอย่างไรแอดมินเคยเล่าไว้ในช่องลองกดเข้าไปฟังได้นะครับ ทีนี้ก็หันกลับมาเล่าเรื่องของพระอาจารย์วันต่อ พระอาจารย์วันหรือหลวงปู่วันที่เรารู้จักท่านเป็นชาวจังหวัดสกลนคร ท่านเกิดที่บ้านตาลโกนตำบลตาลโกนอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร ท่านเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นพระภิกษุลูกศิษย์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระอาจารย์ใหญ่แห่งสายป่ากองทัพธรรม มีเรื่องเล่าเรื่องราวมากมายเกี่ยวกับตัวของท่าน เรื่องราวเรื่องหนึ่งที่เป็นที่ประจักษ์และโด่งดังมากในสมัยนั้น คือเรื่องราวของท่านที่พาสามเณรเดินฝ่าหากระสุน เหตุมีอยู่ว่า เมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ในวันนั้น หลวงปู่วันท่านได้รับกิจนิมนต์ให้ไปเจริญพระพุทธมนต์ในหมู่บ้านส่องดาว ตามธรรมเนียมของคนอีสานในสมัยนั้น ไม่ว่าในหมู่บ้านจะมีบุญมีงานอะไร ก็มักจะมานิมนต์พระไปเจริญพระพุทธมนต์และฟังธรรมเทศนาจากหลวงพ่อครูบาอาจารย์ด้วย ในเช้าวันนั้น ทางเจ้าภาพ ได้ทำบุญตักบาตรถวายให้กับพระสงฆ์ทั้งหมดเจ็ดรูป หลังจากเจริญพระพุทธมนต์เสร็จ ก็จะมีการแสดงพระธรรมเทศนา กว่าจะเสร็จกิจและออกจากบ้านงาน ก็เป็นเวลามืดค่ำ จำต้องเดินเท้าไปตามเส้นทางเพื่อเดินกลับวัด เส้นทางก็ตัดผ่านทุ่งนา จากหมู่บ้านส่องดาว ผ่านไปข้างวัดโนนสะอาด เดินออกจากหมู่บ้านมาได้แค่เพียงสี่ห้าเส้น หรือประมาณกิโลกว่าๆ ก็เจอกับป่าโคกหมู่บ้าน ซึ่งมีระยะทางราวๆสองร้อยเมตร คณะของหลวงปู่วัน ก็ได้เดินผ่านมาทางเส้นทางนั้น ในระหว่างที่เดินทางผ่านป่าแห่งนั้น ก็ได้ยินเสียงร้องตะโกนร้องเรียกให้ทุกคนที่เดินอยู่นั้นหยุด หลวงปู่วันท่านเดินถือตะเกียงนำหน้าคณะสงฆ์ ท่านก็หายหยุดไม่ ก็เดินไปอยู่อย่างนั้น ท่านก็พาหมู่คณะเดินไปอย่างสงบ ในมือก็ถือตะเกียงเพื่อส่องแสงสว่าง เณรน้อยสองรูปที่เดินตามหลังก็เดินตามมาอย่างไม่ห่าง ในขณะนั้นหลวงปู่วันก็ได้กระซิบบอกให้พระและเณรที่เดินตามหลังจับชาจีวรของท่านเอาไว้ โดยท่านให้เหตุผลว่าทางมันมืดเดี๋ยวจะเดินหลงกัน ให้จับชาจีวรของท่านเอาไว้จะได้ไม่หลง เณรและพระทุกรูปต่างก็ทำตามคำสั่งของท่าน เพราะในป่าแห่งนั้นมันมืดจริงๆ หากว่าแสงตะเกียงดับนั้น ก็คงต้องเดินหลงกันอย่างเป็นแน่ เสียงคำว่าหยุดตะโกนซ้ำเข้ามาอีกครั้ง แต่คณะของหลวงปู่วันก็ยังเดินไปต่อเหมือนเดิม เหมือนกับว่าไม่ได้ยินเสียงตะโกนนั้น และครั้งที่สามแทนที่จะเป็นเสียงคนตะโกนออกมา กลับเป็นเสียงปืนอาวุธสงครามหลายกระบอก เสียงปืนนั้นดังแผดก้องสนั่นป่า ดังเข้ามาในหมู่บ้าน ชาวบ้านที่พากันได้ยินเสียงต่างพากันกระโดดหลบหมอบ ทุกคนต่างอกสั่นขวัญหาย เพราะคณะสงฆ์ของหลวงปู่วันเพิ่งเดินออกจากหมู่บ้านไปเมื่อไม่นานมานี้ ทุกคนต่างลงความเห็นกันว่า ถ้าจะเดินไปถึงก็คงจะเดินไปถึงป่าซึ่งอยู่ห่างจากหมู่บ้านนี้ไม่ไกล ประชาชนชาวบ้านต่างพากันมีความเป็นห่วงคณะของหลวงปู่วันเป็นอย่างมาก แต่ก็ไม่มีใครที่กล้าเดินออกจากหมู่บ้าน เพราะในสมัยนั้น กลุ่มสหายผกค หรือพวกคอมมิวนิสต์อยู่เต็มไปหมด ทุกคนต่างก็พากันอธิษฐานว่า ขออย่าให้เกิดอะไรขึ้นกับคณะสงฆ์เลย สามเณรผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ในวันนั้น คือสามเณรเหลิม หรือปัจจุบันหลวงปู่เฉลิม อภิวันโน แห่งวัดป่ามหาวัน อำเภอวนรนิวาส จังหวัดสกลนคร ซึ่งในสมัยนั้นท่านเป็นสามเณรอยู่ ท่านได้เล่าเหตุการณ์ให้กับญาติโยมหลังเกิดเหตุฟังว่า มีพวกทหารแฝงตัวอยู่ในป่า มาตะโกนร้องเรียกให้คณะสงฆ์หยุด แต่หลวงปู่วันท่านก็ไม่ยอมหยุด ท่านก็พาคณะเดินไปอยู่อย่างนั้น จนเสียงปืนดังขึ้น เหล่าบรรดาทหารก็พากันรายล้อมออกมาเป็นแนวครึ่งวงกลม แล้วก็รัวกระสุนใส่กันอย่างไม่ยั้งมือ และก็เป็นที่น่าอัศจรรย์ เห็นกระสุนปืนที่เป็นลำแสงสีแดงพุ่ยพุ่งออกมาจากราวป่าทุกทิศทุกทาง ลูกปืนที่เป็นลำแสงสีแดงเหล่านั้น เสียงบินผ่านหูไปดังเจี้ยวจ้าวไปหมด แม้หากกระสุนจะพุ่ยพุ่งเข้ามา แต่หลวงปู่วันท่านก็พาคณะเดินฝ่าหากระสุนไปอยู่อย่างนั้น ราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น มีแต่เพียงลูกวัดและสามเณรที่เดินตามหลัง ต่างก็พากันคิดว่า พวกตนนี้ตายแน่แท้ เมื่อเสียงปืนนั้นสงบลง หัวหน้าทหารก็ปรากฏตัวออกมา พอรู้เป็นพระจึงกราบขอขมาเป็นอย่างใหญ่ เพราะพวกตนเข้าใจผิด นึกว่าเป็นพวกผกค หลังจากนั้นพวกทหารก็พากันสลายตัวไป หลวงปู่วันก็พาคณะเดินกลับมาถึงวัด พอมาถึงวัดก็พากันมาใช้ไฟฉายส่องว่ามีใครได้รับบาดเจ็บอะไรบ้าง ก็ปรากฏว่า ไม่มีใครได้รับอันตรายจากคมกระสุนเหล่านั้นเลย มีแต่เพียงผ้าสบงจีวรที่ถูกกระสุนเจาะจนขาดแค่เพียงเล็กน้อยเท่านั้น พอเรื่องนี้ถูกรายงานไปยังกองทัพ เขาก็แต่งตั้งให้คนมากราบขอขมาท่าน ก็เป็นนายทหารระดับรองบัญชาการ พอทหารคนนั้นพร้อมกับคณะเดินทางมาถึงวัด ก็พากันยกขันมาขอขมาต่อหน้าหลวงปู่วัน หลวงปู่วันท่านก็ไม่ว่าอะไร เพราะความเป็นความตายไม่ใช่อะไรสำคัญสำหรับพระอริยเจ้าแล้ว แต่ท่านก็พูดหยอกๆกับนายทหารคนนั้นไปว่า เออ คนทำนี้ไม่มา แต่คนมานี้ไม่ได้ทำ ท่านก็พูดหยอกๆเป็นแนวปริศนาธรรมให้กับนายทหารผู้นั้น เพราะท่านก็รู้ว่าเขามาตามหน้าที่ตามคำสั่ง เขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำนี้เลย หลังจากนั้น ชื่อเสียงของพระอาจารย์วันหรือหลวงปู่วันอุตตโมนี้ ในหลวงรัชกาลที่เก้า พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ก็เคยเสด็จมาเยี่ยมท่าน และก็เคยมานั่งสนทนาธรรมกับท่านที่วัดถ้ำพวงแห่งนี้ และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เหล่าบรรดาศิษยานุศิษย์ ทั้งพระภิกษุและฆราวาส ก็ได้เกิดการสูญเสียพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสายป่าหลวงปู่มั่นไปพร้อมๆกันถึงห้ารูปในคราวเดียวกัน ในครั้งนั้น หลวงปู่วันอุตตโมพร้อมคณะพระอริยสงฆ์อีกห้ารูป มีหลวงปู่วันอุตตโม หลวงปู่บุญมาทิตะเปโม พระอาจารย์จวนกุลเฉฏโถ เจ้าอาวาสวัดภูทอกจังหวัดบึงกาฬ พระอาจารย์สิงห์ทองธรรมวโร และพระอาจารย์สุพัฒน์สุขาโม พระอริยสงฆ์ทั้งห้ารูป ได้รับกิจนิมนต์ให้เดินทางไปกรุงเทพมหานคร พระทั้งห้ารูปต่างก็ไปเจอกันที่อุดรธานี ซึ่งจะเดินทางไปกรุงเทพด้วยทางเครื่องบิน การเดินทางในครั้งนั้น มีผู้หลักผู้ใหญ่ของทางบ้านเมืองไปด้วยหลายคน อย่างเช่นผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมในสมัยนั้นก็เดินทางไปด้วย พอไปถึงสนามบินอุดรธานี พระอาจารย์สุพัฒน์ก็ได้ถามกับหลวงปู่วันว่า เราจะไปจริงๆหรือท่านวัน หลวงปู่วันนั่งนิ่งสงบกำหนดจิตอยู่ครู่หนึ่ง แล้วท่านก็ได้พูดกับพระอาจารย์สุพัฒน์และอาจารย์บุญมาว่า เราหนีอะไรก็หนีได้ แต่หนีวิบากกรรมไม่มีใครหนีพ้น ใช้เขาไปแค่ชาติเดียวเป็นชาติสุดท้าย จบแล้วก็จบเลย ไม่มีอะไรต้องชดใช้กันอีกแล้ว หลวงปู่วันท่านพูดกับหมู่คณะแค่เพียงสั้นๆเท่านั้น ส่วนพระอาจารย์จวนและพระอาจารย์สิงห์ทอง ทั้งสองท่านเตรียมตัวมาอย่างดี ท่านส่งกระแสจิตคุยกันตั้งแต่ก่อนเดินทางออกจากวัด ท่านก็ได้พูดเป็นเชิงในๆให้กับพระลูกศิษย์ลูกหาและแม่ชีอยู่ที่วัดฟังแล้ว คำพูดของท่านเหมือนเป็นการสั่งเสียเป็นครั้งสุดท้าย หลวงปู่สิงห์ทองก็เช่นกัน ท่านได้บอกลูกศิษย์ลูกหาตั้งแต่อยู่วัด แม้ลูกศิษย์ลูกหาจะขอร้องให้ท่านไม่ต้องเดินทางไป แต่ท่านก็พูดเป็นประโยคเดียวกันเหมือนกับหลวงปู่วันอุตตโม พระทั้งห้ารูปนั่งคุยกันอยู่ที่สนามบินอุดรธานี ทั้งห้าท่านได้เตรียมตัวเตรียมใจไว้หมดแล้ว และก็พระทั้งห้ารูปนี้ก็ไม่ใช่พระธรรมดาธรรมดา มีแต่พระที่สำเร็จธรรมขั้นสูงทั้งนั้น ความเป็นความตายพวกท่านคงไม่หวาดหวั่น ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมท่านได้เล่าว่า ในขณะที่นั่งรอเครื่องบินอยู่นั้น ก็เห็นพระทั้งห้ารูป ท่านนั่งอย่างสงบ และท่านผู้ว่าก็มีเอกสารลับสำคัญถึงความเป็นความตายของประเทศชาติ ที่ท่านต้องนำไปส่งยังกระทรวงมหาดไทย พอเดินขึ้นเครื่อง พระทั้งห้ารูป ท่านก็เดินไปอย่างสงบและสำรวม ลูกศิษย์ลูกหาที่ตามมาส่ง ก็พากันเดินทางกลับวัด บางคนที่รู้เรื่องที่พระอาจารย์ทั้งห้ารูปท่านได้คุยกัน เมื่อพระอาจารย์ขึ้นเครื่องไปหมดแล้ว เขาก็เดินทางกลับวัดด้วยน้ำตา แต่ก็ไม่กล้าที่จะพูดบอกใคร ว่าตัวเองนั้นได้ไปรู้อะไรมา เพราะลูกศิษย์ผู้นั้นรู้ว่า พระอาจารย์ทั้งห้าพวกท่านได้ปลงสังขารเสียแล้ว หลังจากที่เครื่องบินขึ้นจากสนามบินอุดรธานี ก็บินตรงมายังกรุงเทพมหานคร พอใกล้เข้าเขตสนามบินดอนเมือง เครื่องบินก็ลดระดับลง พอเครื่องบินบินมาถึงทุ่งนา แถบอำเภอคลองหลวงปทุมธานี ลมก็กระโชกแรง จนเครื่องบินเสียหลัก ตกลงที่กลางทุ่งนา ทำให้ผู้โดยสารที่โดยสารมากับเครื่องบินลำนั้นเสียชีวิตกันแทบทั้งหมด เหลือรอดชีวิตแค่เพียงไม่กี่คน และหนึ่งในนั้นที่เป็นผู้รอดชีวิต คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม ผู้ที่นำเอกสารลับระดับประเทศไปส่งให้ทางทางเมืองหลวง พระอาจารย์ทั้งห้ารูปที่โดยสารมากับเครื่องบินลำนั้น พวกท่านมรณภาพทั้งหมด ยังความเศร้าโศกเสียใจให้กับเหล่าบรรดาศิษยานุศิษย์ที่รอคอยการกลับมาของท่านเมื่อเสร็จกิจนิมนต์แล้ว บางคนถึงกับไม่เข้าใจว่า ทำไมพระอาจารย์ของตน ทั้งหลวงปู่วัน หลวงปู่จวน หลวงปู่สิงห์ทอง หลวงปู่สุพัฒน์และหลวงปู่บุญมา ต่างก็พากันสำเร็จเป็นพระอริยะเจ้ากันทั้งนั้น โดยเฉพาะหลวงปู่วัน ท่านก็เป็นพระที่มีฤทธิ์อภิญญาสูง
ทำไมท่านไม่ใช้ฤทธิ์แก้ไขสถานการณ์ ท่านไม่น่าที่จะละสังขารด้วยสภาพนี้ แต่ก่อนเกิดเหตุหลายวัน หลวงปู่วันอุตตโม ท่านก็เคยเทศนาธรรมสั่งสอนเหล่าบรรดาญาติโยมและศิษยานุศิษย์ ท่านเทศนาธรรมเรื่องกรรมเก่าของท่านที่เคยร่วมก่อกรรมร่วมกันมากับพระอาจารย์จวน พระอาจารย์สุพัฒน์ พระอาจารย์บุญมา และพระอาจารย์สิงห์ทองว่า ในอดีตชาติเคยเป็นเด็กซน ชอบพากันไปปีนต้นไม้เอาลูกนกเอี้ยงมาเลี้ยง รังนกเอี้ยงอยู่บนต้นไม้สูง และอยู่ในกิ่งที่ยื่นออกไป ซึ่งกิ่งไม้นั้นก็ไม่ใหญ่ที่พอจะรับน้ำหนักของคนได้ แต่ด้วยความที่อยากได้ลูกของเขามาเลี้ยง ก็พากันหาไม้ยาวๆมาแหย่รังนกเอี้ยง จนลูกนกที่อยู่ในรังตัวแดงๆที่รอพ่อแม่ของมันนำอาหารมาให้ ต่างก็พากันตกจากที่สูงลงสู่พื้นดิน ลูกนกที่อยู่ในรังตัวแดงๆที่รอพ่อแม่ของมันนำอาหารมาให้ ต่างก็พากันตกมาตายทั้งหมดห้าตัว พอพ่อแม่ของมันบินกลับมาเห็น มันก็ต่างพากันบินว่อนร้องโวยวายเสียอกเสียใจ ที่ลูกของมันในรังตายทั้งหมด พ่อแม่ของนกเอี้ยง คงจะพากันสาปแช่ง วิบากกรรมตัวนั้นจึงส่งผลมาถึงชาตินี้ การเทศนาธรรมของหลวงปู่วันอุตตโม ถึงเรื่องกรรมในอดีตของท่าน ท่านได้เทศไว้เป็นปริศนาธรรมในใน ในครั้งนั้นคงไม่มีใครเอะใจว่า หลวงปู่วันท่านได้รู้เหตุการณ์ล่วงหน้าไว้แล้ว และพวกท่านคงสื่อสารกันด้วยทางกระแสจิตส่งข่าวหากันให้รับรู้ ลูกศิษย์ผู้ใกล้ชิดได้เคยถามหลวงปู่ถึงเรื่องกรรม แม้จิตจะบรรลุอรหัตผลแล้ว กรรมนั้นก็ยังให้ผลอยู่หรือ หลวงปู่ท่านก็ได้ชี้แจงว่า สำหรับพระอริยะแล้ว กรรมที่จะส่งผลได้ ก็ส่งผลได้เฉพาะทางกายเท่านั้น แต่ทางใจไม่ได้รับผลกรรมอันนั้น ลูกศิษย์ก็ยังถามท่านอีกว่า แม้บรรลุอรหัตผลแล้ว จิตมีฤทธิ์มีอภิญญา ก็ไม่สามารถใช้ฤทธิ์หยุดกรรมได้หรือ หลวงปู่ท่านก็ชี้แจงต่อว่า ในสมัยพุทธกาล พระอริยสาวกรูปหนึ่ง ชื่อว่าโมคคลานะ ท่านเป็นเอตกทะทางด้านมีฤทธิ์ ท่านมีฤทธิ์มาก มีอภิญญาสูง พระพุทธองค์ท่านก็ทรงสรรเสริญ เหาะเหินเดินอากาศได้อย่างสบาย ท่านสามารถท่องเที่ยวไปในภพต่างๆได้ทั้งทางใจและทางกายเนื้อ ท่านมีฤทธิ์สามารถไปได้สุดขอบรอบจักรวาล ไปสู่ดวงดาวได้ อย่างปาฏิหาริย์ พระโมคคัลลานะท่านเป็นเอกอัครสาวกเบื้องซ้ายขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านมีฤทธิ์มากขนาดนั้น ท่านยังไม่สามารถกีดกันในเรื่องของกรรมได้ แม้ท่านจะเคยใช้ฤทธิ์เหาะหนีเหล่าบรรดาพวกเจ้ากรรมนายเวร ท่านเหาะหนี หายตัวหนีไปถึงสามหนสามครั้ง ท่านก็หนีไปได้อย่างสบาย จนครั้งสุดท้ายท่านได้พิจารณาว่า การหนีก็ต้องหนีอยู่ร่ำไป เจ้ากรรมนายเวรเปรียบเสมือนเจ้าหนี้ที่ตามทวงหนี้ไม่หยุดหย่อน แม้จะหลบหนีไปอยู่ฟากภูเขาอีกลูก อย่างไรพวกเขาก็ต้องตามค้นจนพบ เมื่อเขาพบเราแล้วเราก็ต้องหนีเขาอีกต่อไป หนีไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อท่านพิจารณาแล้ววางใจลงได้ ท่านก็ยอมเผชิญหน้ากับชะตากรรม ยอมให้เจ้ากรรมนายเวร ซึ่งมีผลมาตั้งแต่ในอดีตชาติ ยอมชดใช้คืนพวกเขา และก็ยอมให้พวกเขาทำร้ายเพื่อชดใช้หนี้กรรมของตน ท่านถูกทุบจนกระดูกแหลกละเอียดเท่ากับเม็ดข้าวสาร สมานกระดูกเข้าหากัน แล้วเดินมาลาองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อเข้านิพพานในเวลาต่อมา หลวงปู่วันท่านได้ชี้แจงกับลูกศิษย์ว่า ขนาดพระโมคคัลลานะเป็นเอกอัครสาวกเบื้องซ้ายขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านมีฤทธิ์มากขนาดนั้น ท่านยังต้องยอมชดใช้กรรม เราเป็นพระสาวกรุ่นหลานเหลน เราก็ไม่ควรที่จะหนีกรรม เมื่อเจ้าหนี้เขาต้องการทวงคืน เราก็ต้องยอมชดใช้ให้เขาไป ให้มันจบจบสิ้นสิ้น เพราะต่อจากนี้ไม่มีชาติใหม่อีกแล้ว ที่จะต้องมาชดใช้กรรมกัน เป็นอย่างไรกันบ้างครับ หวังว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง คงจะได้คติธรรม น้อมนำไต่ประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวัน และได้รับความสนุกสนาน ความเพลิดเพลิน และความรู้ในทางธรรมไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วค่อยมาติดตามรับชมรับฟังกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ